ฉากเปิด เพลงอินโทรพลังงานสูงภาพ สองพันยี่สิบห้า Isuzu D-Max ขับผ่านภูมิประเทศต่างๆ สวัสดีทุกคน ยินดีต้อนรับกลับสู่ Auto วิป วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึก สองพันยี่สิบห้า Isuzu D-Max กระบะที่กำลังเป็นที่พูดถึงด้วยดีไซน์สุดแกร่งเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่ทรงพลังคุ้มค่ากับเงินของคุณหรือไม่ ไปดูกันเลย เริ่มกันที่ภายนอก Isuzu ได้ยกระดับ D-Max ไปอีกขั้นด้วยรูปลักษณ์ใหม่ที่ดุดันยิ่งขึ้น กระจังหน้าได้รับการออกแบบใหม่ พร้อมไฟหน้าเลดที่คมชัดขึ้น และกันชนที่ดูแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เส้นตัวถังถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวขึ้น และในแต่ละรุ่นย่อยจะมาพร้อมล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่ สีตัวถังใหม่และสัดส่วนที่ดูลงตัวมากขึ้นกระบะด้านหลังยังคงความอเนกประสงค์ สามารถบรรทุกสัมภาระได้ดีพร้อมฝาท้ายดีไซน์ใหม่ที่มีไฟท้ายเลดแบบพรีเมียม ภายในห้องโดยสาร สองพันยี่สิบห้า D-Max หรูหรากว่าที่เคยวัสดุภายในได้รับการปรับปรุงให้เป็นแบบ Soft Touch หน้าจอ Infotainment ขนาดใหญ่ขึ้น และมาตรวัดดิจิทัลเต็มรูปแบบเบาะนั่งได้รับการออกแบบใหม่ให้สบายยิ่งขึ้นพร้อมที่รองรับเอวดีขึ้น รุ่นสูงสูงจะได้เบาะหนังพร้อมตะเข็บเดินได้แบบพรีเมียม ด้านเทคโนโลยี Isuzu จัดเต็มด้วย Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สาย ระบบเสียงระดับพรีเมียมและอินเทอร์เฟซหน้าจอที่ใช้งานง่ายขึ้น ระบบความปลอดภัยก็ดีเยี่ยมเช่นกัน ไม่ว่าจะเป็นระบบควบคุมความเร็วแบบแปรผัน Adaptive Cruise Control ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ Lane Keeping Assist และกล้องมองรอบคัน สามร้อยหกสิบ Degree Camera เพื่อการขับขี่ที่ปลอดภัยกว่าเดิม ขุมพลังใต้ฝากระโปรง สองพันยี่สิบห้า D-Max มีตัวเลือกเครื่องยนต์ที่แตกต่างกันไปในแต่ละตลาด โดยเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ สามจุดศูนย์ แอล ที่เป็นที่ยอมรับมอบแรงบิดที่ดีสำหรับการลุยทางวิบากและการลากจูง ส่วนใครที่เน้นความประหยัดน้ำมันก็มีตัวเลือกเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบ หนึ่งจุดเก้า แอล ซึ่ง Isuzu ได้ปรับจูนช่วงล่างใหม่ให้ขับขี่นุ่มนวลขึ้น และระบบขับเคลื่อน สี่คูณสี่ ก็ถูกพัฒนาให้ตอบสนองต่อสภาพถนนที่ท้าทายได้ดียิ่งขึ้น ไม่ว่าจะบรรทุกของหนักหรือขับลุยเส้นทางโหดโหด D-Max ก็ให้สมดุลที่ดีระหว่างพละกำลังและความประหยัด มาพูดถึงราคารุ่นเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านสองแสน บาท รุ่นกลางที่มีออปชั่นเยอะขึ้นอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านห้าแสน บาท ส่วนรุ่นท็อปสุดที่จัดเต็มฟีเจอร์ระดับไฮเอนด์จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งล้านแปดแสน บาท ซึ่งถือว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับคู่แข่งอย่าง Toyota Hilux และ Ford Ranger แล้ว สองพันยี่สิบห้า Isuzu D-Max คุ้มไหม บอกเลยว่าคุ้ม ด้วยดีไซน์ใหม่สุดเท่เทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เชื่อถือได้ทำให้มันเป็นหนึ่งในกระบะที่ดีที่สุดที่คุณสามารถซื้อได้ แล้วคุณคิดว่ายังไง คอมเมนต์บอกเราด้านล่าง อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อไม่ให้พลาดรีวิวรถใหม่ๆแล้วเจอกันในคลิปหน้า